พอเก็บตังค์สัก3 ปี
เอาเงินแต่งไปซื้อรถใหม่ปะเรื่องไหน เออสีทองสีทองคืออยู่
ให้ยืมก่อนนะเอ้ยเอาเสีย
ยืมไป
เสียนุกอะ
เสารถ
เป็นหยังอะ เดี๋ยวแน่
ไอ้บ่มีเงินพ่อบาทเลยด้วยน้อง
บ้า เอาแล้ว
เราต้องไปยืมไป
ฮะ
เราต้องไปยืมไป
โอ้เว้าเรื่องเงินกับเพิ่นนั่นน่ะส่วนเว้าเรื่องใหม่เลย <laughs> ส่วนกินข้าวพุ่น
เอ้ยมึงได้เงินค่าเขาไปวะ
ค่าข้าวไหน เนี่ย
ฮะ
<laughs> ค่าข้าวอิหยัง
ค่าเขาบนแต่งหน้าไหม
โอ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้ยขอบใจมากพี่ต้องการให้พูดแบบนี้
1,500ครับ หายกัน
เออเดี๋ยวไอ้ไข่เด้อไข่ตัวไข่มันหา
เจ้าว่าโอนเลขบัญชีไว้เฮีย
ลืม
เป็นหนี้กันครับก็ไม่นุก ไม่บอกว่าหนี้อะไร
เนี่ยอย่าบอกอย่าบอก
ห่วย มันบอกได้หลายอย่างนี่ยาย1,500นี่
เฮ้ยบ่แม่น
มันแปลได้หลายอย่างนี่บ่ได้แล้ว
แปลได้หลายอย่างก็จริงแต่ว่าต้องบอกไว้ว่าสิ่งนั้นมันบ่แม่น
ใช่ครับสิ่งนั้นไม่ใช่นะครับ
สมมติวันนี้มึงดู เห็นปะ
แม่นบ่วะ แม่นบ่แม่นแม่นแม่น แม่น
เห็นปะ
แม่นแม่นพุ่นจอดพุ่นทางไหน
ได้ดิ
ไหน เดี๋ยว
รถจันจินี่เดี๋ยว
มันถูกเกิน
ฉันเอง
เดี๋ยวด้วยใช่ไหม โอเคผมถึงสนามบอลแล้วครับพี่
ครับไอ้ดู ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทางมากับพวกเราในวันนี้นะฮะ
8,000 ท่านเลย
8,000 ท่านนะครับสุดยอดมาก
โอเคพวกผมขอตัวไปเตะบอลก่อนนะครับจะได้ปิดไลฟ์แล้วเพราะว่า